ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของคนไทยทั้ง 3 คนนะครับที่ได้รับการอภัยโทษจากการตัดสินจำคุกในข้อหาลักลอบข้ามแดนและพกพาอาวุธในกัมพูชาที่ล่าสุดก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วนะครับที่ด่านช่องสะงำโดยที่มีบรรดาญาติๆมารอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ โดยที่นายสนองวงเจริญนายลิ้มพงเพชรซึ่งเป็นชาวบ้านตาโมนตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แล้วก็นายแรนทรัพย์ศรีซึ่งเป็นชาวบ้านขนาตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับเมื่อมาถึงประเทศไทยก็ก้มกราบพื้นแผ่นดินและพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทันทีหลังจากที่ข้ามผ่านมาถึงแผ่นดินบ้านเกิดที่บริเวณจุดผ่านแดนช่องสะงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากนั้นนะครับก็ได้โผเข้ากอดพ่อแม่ญาติพี่น้องด้วยความดีใจ เพราะว่าได้รับการอภัยโทษจากการที่ถูกทางการกัมพูชาสั่งจำคุกในข้อหาลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายและต้องถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำที่จังหวัดเสียมราชมานานกว่า 4 เดือนครับ
ซึ่งทางญาติพี่น้องนะคะก็ได้เข้าไปผูกข้อมือเพื่อเป็นการรับขวัญทั้ง 3 คน นางศรีจันทร์ทรัพย์ศรีภรรยาของนายแลนซึ่งก็เป็นหนึ่งใน 3 คนไทยที่ถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัวไปตั้งแต่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็เปิดเผยนะคะว่าดีใจจนพูดอะไรไม่ออก พร้อมกับยังฝากขอบคุณนายกรัฐมนตรี สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายระพีผ่องบุพกิจ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องดังกล่าวนางศรีจันทร์ยังบอกด้วยนะคะว่าต่อไปนั้นก็คงจะไม่ให้สามีเข้าไปล่าสัตว์หรือว่าเข้าไปใกล้กับเขตแดนของกัมพูชาอีก โดยจะให้สามีประกอบอาชีพอื่นหาเลี้ยงครอบครัวแทนการเป็นพรานค่ะ ส่วนทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายชาญยนะเอี่ยมแสงก็บอกว่าการที่ฝ่ายกัมพูชาปล่อยตัว 3 คนไทยในครั้งนี้จะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับกัมพูชาให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรยากาศการค้าการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจากนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษก็ได้นำคณะเจ้าหน้าที่สอบปากคำลงบันทึกประจำวันก่อนที่จะให้ญาติพี่น้องมารับตัว 3 คนไทยกลับไปที่บ้านที่ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ